วันนี้ Hi internet นะคะได้ร่วมกันลงนาม เอ็ม โอ ยู กับบริษัทกสทโทรคมนาคมเขตใต้จำกัดค่ะในการเดินหน้านะคะเสริมทัพขยายฐานบริการลูกค้า internet ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่สำนักงานบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะระหว่างบริษัท Hi internet จำกัดและบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนค่ะ โดยวันนี้นะคะก็มีผู้ร่วมลงนามนะคะประกอบด้วยนายสุภกิจยอดแก้วผู้อำนวยการสำนักงานบริการลูกค้ากสทเขตใต้พร้อมด้วยนางสาวกฤษพรไพโรจน์ผู้รับมอบอำนาจจากบริษัท Hi internet จำกัดร่วมกันลงนามสัญญาการวางระบบและอุปกรณ์โครงข่ายปลายทางในพื้นที่ให้บริการของจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยคุณพินโยแก่นยกูลกรรมการบริหาร Hi internet และตัวแทนบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนร่วมกันเป็นสักขีพยาน ซึ่งสำหรับการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการให้บริการแก่ผู้ใช้บริการเป็นไปด้วยความรวดเร็วสมบูรณ์แบบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างมีศักยภาพจากโครงข่ายของบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนโดยบริษัท Hi internet จำกัดในการร่วมกันให้บริการค่ะซึ่งบริษัทจะเป็นผู้ดำเนินการวางระบบและอุปกรณ์นะคะรวมไปถึงการขยายสายและอุปกรณ์กระจายสัญญาณและอุปกรณ์ลูกค้าปลายทางในแต่ละรูปแบบให้บริการรวมถึงการดูแลซ่อมแซมและบำรุงรักษาระบบและอุปกรณ์ลูกค้าปลายทางในเขตพื้นที่ให้บริการภาคใต้ภายใต้ข้อกำหนดทั่วไปและก็รวมไปถึงการบริการลูกค้าค่ะซึ่งการบริการลูกค้าในครั้งนี้นะคะก็จะเริ่มต้นในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารของทั้งสองบริษัทค่ะ
นี้ CAT กับกลุ่ม Hi Internet นะได้ ลงนามในสัญญานะครับในการวาง โครงข่าย ปลายทางนะครับร่วมกัน จากเดิมเนี่ย CAT เราวางโครงข่าย ไว้แล้วนะครับ แต่ยังมีส่วนที่ สามารถ ขยายไป ให้บริการแก่ประชาชนได้นะครับ วันนี้กลุ่มไฮก็ พอมาได้ร่วมลงสัญญาร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้ โครงข่ายที่สามารถที่จะเชื่อมต่อไปให้บริการประชาชนเนี่ยมี คนที่ จะมาทำหน้าที่ตรงนี้แทน CAT อีกเสมือนอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับก็ทำให้การขอใช้บริการต่างๆเนี่ยมีความรวดเร็วขึ้นรวมทั้งที่สำคัญก็คือใช้ทรัพยากรที่ CAT ได้วางไว้แล้วเนี่ยให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับคือกลุ่มไฮเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่ มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านด้านเทคนิคในใน การให้บริการด้านเคเบิลทีวีอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นลักษณะงานที่คล้ายๆกับที่ CAT ทำอยู่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ผู้บริหารของไฮนะครับแต่เดิมก็เคยเคยเคยทำงานในในการสื่อสารแห่งประเทศไทยแต่เดิมนะครับซึ่งได้กลายมาเป็น CAT เนี่ยซึ่ง ท่านก็มีความเชี่ยวชาญเป็นเป็นเสมือนว่าเป็นสมองของของภาคใต้เลยนะเวลานั้นนะครับก็คือพี่พี่พิญโยเนี่ยนะครับมี ซึ่ง บอกได้เลยว่าความรู้ความสามารถที่ที่ท่านได้วางไว้แต่เดิมเนี่ยวันวันนี้ท่านได้กลับมาใช้ในสิ่งที่ท่านได้ได้วางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อสิบ ยี่สิบปีที่แล้วแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะครับ
ขอบคุณทาง CAT Telecom นะครับที่ให้โอกาส ทาง Hi internet ได้ มีโอกาสให้บริการกับ สมาชิก หรือกลุ่มครอบครัวของ Hi internet นะครับเบื้องต้นเนี่ยจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องนะครับต่อไปเราก็จะร่วมมือกัน ทั่วประเทศนะครับ ก็ ขอบคุณ CAT นะครับที่ไว้วางใจพวกเรานะครับก็ ยังไงเนี่ยครอบครัวของ Hi internet นะครับอยู่พื้นที่ตรงไหนเนี่ยครับเดิมทีเราไปไม่ถึง บางทีเรา สัญญาว่าจะไปให้บริการนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราหลังจากเราเซ็นสัญญากับ CAT เรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยจะสามารถใช้บริการของ Hi internet นะครับโดย CAT นะครับเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยได้ทุกพื้นที่นะครับในจังหวัดสงขลานะครับเพราะนั้นก็ทำให้ทั้ง CAT และ Hi internet เนี่ยเติบโตกันไปด้วยกันนะครับเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับการให้บริการกับผู้ใช้บริการหรือประชาชนนะครับทั้ง CAT และ Hi ก็จะร่วมมือกันนะครับควบคุมคุณภาพในการให้บริการแล้วก็ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับก็คาดหวังว่า ความร่วมมือนี้จะก่อประโยชน์ให้กับผู้ใช้บริการของทั้ง Hi แล้วก็ CAT Telecom ครับ